ไปไหนกันไปไหนกันเจ้างัว ไอ้หนึ่ง ไอ้ยอน พายอนมาเลี้ยงงัวครับ พาดอนจะเลี้ยงงัว พาดอนมาเลี้ยงงัว นี่พาจียอนมาเลี้ยงงัวนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ ใคร เรามาดูธรรมชาติบ้านๆเรา จักสิตกบ่ตกบ่ฮู้ แต่ว่ากะมืดพี่น้อง เนี่ยมืดมาเลย เริ่มจะไม่เห็นตะวันแล้ว ก็มืด ท้องฟ้า ทางโน้นสว่างทางโน้นมืด มีก้อนเมฆอยู่ลำไร วันนี้เอางัวออกคอกจ้ะ งัวออกคอก พาจียอนมาเลี้ยงงัวจ้า วันนี้มีงานเลี้ยงนะจ้า ต้นส้มโอ ส้มโอลูกดกมาก ฮายอน จียอนเลี้ยงงัวเหรอลูกไปไหนลูก จียอนจะไปไหน นี่คือทุ่งหญ้าหลังบ้านค่ะ ทุ่งหญ้าไม่ได้ทำนาจะเก็บปลูกหญ้าแพงโกล่าไว้ เลี้ยงงัว อันนี้คือสวนขา สวนขา หลังบ้าน ท้องฟ้ากำลัง มีเมฆก้อนเมฆมาหน่อยนึง ไม่รู้จะตกหรือเปล่า บรรยากาศรอบบ้าน เนี่ยดอกกุหลาบหินดอกกุหลาบน้ำ ก็จะบานตอนบ่าย ดอกจะสวยมากเลยจ้า